สวัสดีครับ ผม TYTAN จาก 411 Music ครับ คนแบบไหนที่ TYTAN อยากให้มาเป็น YOBO ต้องเป็นคนที่ทัศนคติดี ทำให้ฝนไม่ตกได้ แล้วก็เป็น Thunder ครับ <laughs> โอ้โห ถ้ามีแฟนจะเรียกแฟนว่าอะไร ต้องเรียกว่า YOBO แล้วแหละ เพราะเพิ่งปล่อยเพลง YOBO ไปครับ ท่อนไหนที่ชอบที่สุดในเพลง YOBO น่าคงเป็นท่อน Baby I said sorry but I'm sorry I just wanna know if you want me คือมันเป็นแบบกวนๆว่าเหมือนแบบขอโทษนะ แต่ก็ไม่ขอโทษ เราแค่อยากรู้ว่าแบบเธอคิดเหมือนกันไหมอะไรอย่างนี้ครับ <laughs> ฉันจะไม่ทำให้เธอต้องคิดถึงเขาแล้วต้องคิดถึงใครต้องคิดถึงผมสิ เพราะว่าผมจะให้คุณเป็นที่รักทุกนาทีครับ คุณคิดถึงเขาไม่ได้ คุณต้องคิดถึงผมนะครับสามท่าโพสที่ทำให้อยากรัก TYTAN ทุกนาทีว้าวโอเค ครับ ตอนนี้เพลง YOBO ก็ปล่อยแล้วนะครับ สามารถไปฟังกันได้ทุก streaming platform นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดู MV นะครับ ที่ YouTube 411ent ครับ แล้วอย่าลืมขอมากันเยอะๆนะครับ ที่ Flex 104.5 ครับ